คลิปนี้นะครับจะทำการ ต่อท่อ แก๊สนะครับแก๊สเติม ท่อเติมแก๊ส ขนาดแปดมิลนะครับแล้วก็ ท่อ ที่ต่อออกไปหัวฉีดข้างหน้ารถนะครับขนาดหกมิลนะครับก็ ตอนแรกรถของผมนะครับคันนี้ เป็นถัง แคปซูลนะครับ ถังแคปซูล มันจะเป็น ถังแคปซูลก็หัวมันจะหัวที่เขาติดตั้งมานะมันไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ผมก็ แล้วก็ขนาดเกลียวนะครับขนาดเกลียวจะเป็นเกลียวหยาบนะครับแต่ตัวนี้เป็นเกลียวละเอียดนะครับ ทีนี้ผมก็เลยต้องไปหาซื้อข้อต่อแบบนี้นะครับ แบบนี้ไปหาซื้อได้ตาม ห้าง ร้านอะไรที่เป็น ซอฟต์แวร์นะครับ ร้านซอฟต์แวร์ อยู่ในห้างขนาดใหญ่นะครับที่ผมไปซื้อมานะครับ ก็จะมีข้อต่อแบบนี้มานะครับ แล้วก็มีตาไก่นะครับตาไก่ ใช้อยู่สองขนาดนะครับท่อที่ใช้เติมใช้ขนาดแปดมิลนะครับใช้ แล้วก็ท่อที่ต่อไปยังหัวฉีดนะครับใช้ขนาดหกมิลนะครับ วิธีการนะครับก็คือ นี่ลองแล้วนะครับใช้ได้นะครับนี่สมมุติว่าท่อท่อหกมิลนะครับ ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ ขนาดท่อมัน ถ้าท่อมันไม่เรียบนะครับเราก็ต้อง เจีย ขัดนะครับให้มันสามารถ ใส่ตาไก่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตาไก่เข้าไป ใส่ให้มันเข้าได้นะครับเนี่ย ตอนนี้ต้องขัดก่อน นี่เป็นการสาธิตนะครับผมทำเรียบร้อยแล้ว ทำใช้ได้นะครับ นี่นะครับเราวิธีการก็คือเราต้องปลดตัวนี้แล้วก็ใช้น็อต น็อตเอ้ยประแจเบอร์สิบนะครับคลายตัวนี้แล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับจะ สามารถใช้ ประแจ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ คือตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไป ใส่ตรงนี้นะครับ ทีนี้พอมีเกลียวแบบนี้แล้วพอหมุนตัวนี้เข้าไปนะครับ แนะนำให้เอา ที่เป็น เทปพันสีเขียวขาวๆนะครับ ที่ใช้กับท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ใส่กาว ทาด้วยนะครับ ป้องกันการรั่วซึมได้นะครับ ใส่กาวทาท่อด้วยนะครับ ขันให้แน่นปั๊บ แล้วก็ ใส่ตาไก่เข้ายังไปเข้ามายังท่อ นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไป หมุนให้แน่น มันก็จะ หมุนยิ่งหมุนก็ยิ่งแน่นนะครับ ตาไก่นะครับ พอหมุนแน่นเราก็ใช้ได้นะครับสำหรับท่อเติมนะครับ ท่อเติมใช้ขนาดท่อ ใช้ท่อเติมใช้ ตา ตาไก่ขนาดแปดมิลนะครับ ก็คือใช้กับท่อแปดมิลนะครับ ส่วนท่อ ที่ต่อไปยังหัวฉีดนะครับ ใช้ขนาดหกมิลนะครับ อันนี้เป็น ผมไปติดตั้งมาจากไอ้ร้านติดแก๊สนะครับ ก็คืออันนี้ เดิมๆของผมมันเป็น ท่อเป็นถังแคปซูลนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาเป็นถังโดนัทนะครับ ก็เลย หาซื้อถังโดนัทมาใส่นะครับ มันก็ทำเองได้นะครับ แต่ต้องเช็ครอยรั่วด้วยนะครับ เติมแก๊สสักร้อยหนึ่งก่อน แล้วก็เช็ครอยรั่วด้วยการ ฉีดสเปรย์ น้ำน้ำซันไลนะครับ ฉีดน้ำซันไลเช็ครอยรั่ว เช็ครอยรั่วก่อน ถ้ามันไม่แน่นนะครับ ก็ต้องมาขันให้แน่นก่อน ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ช่วยได้เหมือนกัน เราขันจนแน่นมากๆแล้วนะครับ แล้วก็หยอดกาวร้อนด้วยนะครับ อาจจะทำให้มัน แน่นขึ้นนะครับ ทำให้มัน อุดรอยรั่วด้วยได้นะครับ ได้ด้วยนะครับ โอเค ผมลองใช้งานหลายวันแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ